ลุ่มน้ำปากนัง สั่งลาลูกชายคนหนึ่ง ผ่านห่วงคำหนึ่ง ชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ จนเจ้าเติบโตท้องเลสิชนเป็นถิ่นลำเนา สุดทางลงแล้วแสนเศร้า
ขอขอบคุณ
เรื่องราวสำเนา
กระทรวงยุติธรรม
ใส่
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมราชทัณฑ์ ที่กรุณาพิจารณาคำร้องและอนุมัติตามระเบียบ ให้ผม ได้มีโอกาส มาทำหน้าที่ลูก ในวันนี้
งานสองงาน คนสองรุ่นในวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 พูดถึงงานแรกก่อน คืองานของคุณพ่อของคุณณัฐวุฒิเราก็ต้องขอขอบพระคุณ นะกรมราชทัณฑ์ ที่ได้อนุญาตให้คุณณัฐวุฒิออกมาทำภารกิจสุดท้ายของคนที่เป็นลูก งานทุกอย่างก็เป็นไปโดยเรียบร้อย นอกจากขอบคุณกรมราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ เราก็ขอบคุณพี่น้องประชาชน นะที่มากันมากมาย นะคะแล้วก็ประชาชนก็ให้ความร่วมมือ คุณณัฐวุฒิก็ให้ความร่วมมือจบภารกิจก็ขึ้นรถไปแน่นอนคนในครอบครัวก็ต้องน้ำตาตกอีกครั้ง ก็คือดีใจที่ออกมา แต่น้ำตาตกเมื่อมีการจากไปอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ นะไปในงานมากมาย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชน นั่นก็ยอมรับว่าพี่น้องประชาชน ที่ไปในงานนี้เนี่ย ส่วนมาก ก็จะเป็นส่วนที่ อยู่ในองค์ประกอบของการต่อสู้ในระยะ 10 ปีที่ผ่านมาเกือบทั้งสิ้น อาจจะมีนักวิชาการมีคนรุ่นใหม่บ้างอยู่จำนวนหนึ่งแดนบอกกับนิกนอสติก ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวชาวเยอรมันแล้วเขาก็ไปพูดที่ไหนเสมอว่า อาจารย์ธิดาบอกว่าประชาชนนั้นพร้อม มีแต่ปัญญาชน กับชนชั้นกลางจำนวนมาก ที่ไม่พร้อมดังนั้นเนี่ยจึงเป็นการ รอคอยที่มีความหวัง สำหรับส่วนของภาคประชาชนนี่ก็คืองานที่ เป็นคน รุ่น ที่ผ่านการต่อสู้บางส่วนอย่างที่ท่านก็40กว่าปี หมายถึงจาก16มา63 47ปีแห่งการต่อสู้รวมทั้งหลายๆคนที่ผ่าน16มา แต่ว่าคนส่วนมากนั้นจะเป็นผู้ที่อยู่ในทศวรรษ แห่งการต่อสู้ซึ่งสับสนวุ่นวาย มีการแบ่งแยกเป็นฝักเป็นฝ่าย คนเหล่านี้ก็ต้องถือว่าเป็นคนรุ่น ทศวรรษที่แล้ว ตั้งแต่ปี 50 มาจนถึง 63 นี่ก็คืองานแรก แล้วก็คนชุดแรก พอตัดมา ในตอนเย็น ก็จะเกิดงานอีกงานหนึ่ง และภาพที่ปรากฏในงาน ก็จะเป็นคนอีกชุดหนึ่งแน่นอนมีประชาชนที่ร่วมการต่อสู้ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งไปสมทบ คนเหล่านี้เขา มีอุดมการณ์แน่วแน่ มีประชาชนต่อสู้ที่ไหนไม่ต้องนัดหมายถ้าเขาทราบข่าวเขาก็ไปทันที แต่ว่าภาพจริงๆนั้นคือภาพเยาวชนดังนั้นจึงได้ให้ชื่อวันนี้ว่างานสองงานคนสองรุ่นและคนที่ไปในงานหลังมีการชุมนุมที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ในวันที่ 18 หรือว่าที่เชียงใหม่ หรือที่อุบลในวันต่อๆมา ต้องจัดว่าเป็นคนรุ่นใหม่ และคนรุ่นใหม่เหล่านี้เนี่ย ที่ออกมานำพา ผู้คน ก็จะไม่อยู่ในไม่เกี่ยวข้องในทศวรรษที่มีความขัดแย้งเขาจะไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งของคนรุ่นก่อน แต่เขาอยู่กับปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้นปัจจุบันและอนาคตเนี่ย มันมีความหมายสำหรับคนรุ่นเขามากนี่เดนอยากจะฝากไปถึงฝ่าย ข่าวกรองด้วยเพราะพวกคุณมักจะทำข่าวกรองข่าวผิดๆมาตลอดเลยเดนเห็น มาตั้งไล่มาตั้งแต่ รุ่น 14 ตุลาหรือกระทั่งก่อนหน้านั้น ข่าวกรองในประเทศไทยมักจะสันทัดในการทำให้ ผู้คนแตกแยกในสังคมไทยหรือเปล่า แล้วก็จะทำให้ผู้ปกครอง ซึ่งเป็นรัฐบาล ที่เป็นชนชั้นนำนั้นเนี่ยเข้าใจ ประชาชนผิดไปเป็นจำนวนมากเหมือนปี 53 บอกมีคนติดอาวุธ 500 คน หรือว่าปี 19 บอกมีคนยวน เข้ามาอยู่มีอาวุธอยู่ในอุโมงค์ เนี่ยฝีมือฝ่ายข่าวกรองครั้งนี้ไม่รู้จะ ฝ่ายข่าวกรองจะส่งข่าวอะไรอีก แต่ได้ท่านบอกได้ว่าดูง่ายๆเลยไม่ต้องเป็นฝ่ายข่าวกรองเลยรถสุขาก็ยังไม่มีเลย นะเขาก็เป็นการชุมนุมแบบไม่ได้มีความ การตัดเตรียม นะหรือมีการจัดตั้งอะไรมากมาย แต่นี่เป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่และเป็นเรื่องที่เขาไม่สามารถพึงพอใจกับสภาพปัจจุบัน และมองไม่เห็นอนาคต มันไม่ได้เกี่ยวกับความขัดแย้งเก่า แต่ถามว่าถ้ามันจะเกี่ยวกันก็คือเกี่ยวกันในทางเก็บบทเรียนและประสบการณ์ จากคนรุ่นก่อน นะจากการต่อสู้ของคน ตั้งแต่ชุดคณะราษฎร การต่อสู้ของคนรุ่น 14 ตุลา 6 ตุลา พฤษภา แล้วก็ปี 50 51 52 53 เขาเก็บเกี่ยวมา และรวมทั้งคนรุ่นใหม่ๆด้วย เขาก็เอาประสบการณ์อันนั้นมา แล้วก็มองเห็นสิ่งร่วมกัน สิ่งร่วมกันนั้นก็คือว่าอำนาจไม่ได้เป็นของประชาชน ประชาธิปไตย ที่มีป้ายอยู่มันจอมปลอม นะคะเพราะนั้นหมายความว่า แนวความคิด อุดมการณ์และประสบการณ์ในการต่อสู้นั้นเนี่ย คนรุ่นใหม่ก็ต้องรับบทเรียนมาจากคนรุ่นเก่า แต่นี่ไม่ใช่ท่อน้ำเลี้ยง มันเป็นท่อน้ำ ท่อแห่งน้ำแห่งความคิด ในเชิงอุดมการณ์ และก็ประสบการณ์ที่มันส่งทอดมา มันเหมือนธารน้ำมันไม่ใช่ท่อแล้วก็ไอ้ธารน้ำเหล่านี้มันก็ไหลผ่าน ดินทรายกรวดหิน นะแล้วก็ไหลต่อมาเรื่อยๆเดนมีความหวังกับ คนรุ่นใหม่ และเดนเชื่อว่า ภารกิจในทางประวัติศาสตร์ที่ส่งทอด มันเป็นไปโดยเป็นไปเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นการมอบภารกิจ เพราะว่าเขาสามารถมองเห็นได้ ว่าอะไรเกิดขึ้นในปัจจุบัน แล้วเหตุปัจจัยในอนาคต และก็เหตุการณ์ในอดีตเป็นอย่างไร ทศวรรษหนึ่งทศวรรษ ที่ประเทศเราล่มสลาย และทศวรรษที่กำลังจะมาถึง ก็จะเป็นทศวรรษที่น่าอับอาย และน่าหวาดหวั่น ว่าจะเป็นการล่มสลายแบบ ถาวรหรือเปล่าว่า เราไม่มีปัจจัยบวกใดๆเลยเรามีปัจจัยลบ ทางธรรมชาติแล้วก็ในสถานการณ์โลกและแต่ปัจจัยลบที่สำคัญคือปัจจัยลบที่เราสร้างขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากชนชั้นนำ ที่ไม่ต้องการคืนอำนาจให้กับประชาชน งานสองงาน คนสองรุ่น อยู่บนถนน สายเดียวกัน แม้คนรุ่นเก่า บาดเจ็บล้มตายเข้าเรือนจำ มีริ้วรอย ที่เหี่ยวย่น และความอ่อนล้า แต่คนรุ่นใหม่ที่เดินมา ก็สามารถที่จะเรียนรู้ นะฮะแล้วก็ สืบทอดภารกิจได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีการ ส่งท่อน้ำเลี้ยงใดๆเพราะนี่คือทานน้ำนี่คือถนนสายประชาชนดังนั้นก็ฝากความหวังไว้กับเยาวชนเหล่านี้ ฝากความหวังไว้กับปัญญาชนและคนชั้นกลาง รุ่นใหม่ ที่ไม่ผิดพลาด แบบคนจำนวนมากในรุ่น 14 ตุลา 16 ที่กลายไปเป็นปัญญาชนขุนนาง ที่กลายไปเป็น กรรมกรขุนนาง ที่กลายไปเป็น NGO ขุนนาง แต่ขอให้กลับมาเป็น NGO กรรมกร นะและปัญญาชนของประชาชนนั้นเชื่ออย่างนั้น ฝากที่สองเนี่ยฝากไปยังรัฐบาลและหน่วยข่าวทั้งหลาย คุณจะทำสิ่งผิดๆเร็วๆเหมือนที่คุณทำมาแล้ว 40 กว่าปี นี่คือหายนะประเทศไทย คุณต้อง สนใจ งานต่างประเทศ ว่าคุณเนี่ยเข้าใจ ถ้าคุณเข้าใจงานต่างประเทศแค่ไหนถ้าคุณมองเห็นคนในประเทศเป็นศัตรูของคุณแล้วคุณก็เมคตัวเลข บ้าๆบอๆ หรือ ที่มันคิดว่านายจะชอบเนี่ยขึ้นมาคุณอาจจะรู้สึกได้หน้า แต่ประเทศไทยหายนะนะคะ ถ้าคุณ ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับเยาวชนเหล่านี้ค่ะ